สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็สิพอสวรรค์ ชวนไปก้านตั๊กแตนพี่น้องเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> เป็น
วันนี้จะพากกันหน้าออกล่า
เออ
การตั๊กแตนพี่น้อง
เออโคมก็เตรียมไปแล้วเนาะ
อ่า คนคมคนอันนี้
เออแม่น
ย่างไปเนี่ยข้างหลังแถวดง
อืม
แถวไอ้แคมหนองแคมน้องกันน่ะ โอเคไปเบิ่งกัน
บ่ได้ไปหน้าพ่อเฒ่าพงเนาะ
ก็สิเบิ่งที่ก็จะจะเจอทั้งคนละ
แม่นละ แม่นละย่างไปเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เด้อ
ย่างไปโอเค
โอเคอะไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง ได้เลยพี่น้องตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่ง เอาแมงขนูนพี่น้องเอ้ย เฮ้ยตกละ อืมนี่พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งขนุนไข่ได้พี่น้อง
โคมสวนกันพี่น้อง
เดี๋ยวครับ
ใส่ขวดพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องตั๊กแตน ได้ยังน้อย ได้พี่น้อง
ตึ๊บ
อืม
เนี่ยมาเนี่ยเลย
เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเห็นปะ อืมพี่น้อง
คิดเลยว่าเราตั๊กแตนเลย
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
โค้งบนนี่
สองโตซ้อนกันเลยเด้ เรียบร้อยพี่น้อง อืม พี่น้องนางมันได้ต้น
ตั๊กแตนเขียว
ตอนนี้ก็ย่างมาเลยพี่น้องเด้อ มากับพวัน ย่างมาเที่ยงพระพง
เอาละโอ้โหเจอเห็ดเนี่ย
แม่น
อันนี้
ก็สิมืดๆนี่
เออเห็ด เห็ดยังนี่
เห็นบ่
โอ้เห็ดดี นั่นน่ะ
เห็ดดิน
นี่ เอาเก็บไว้
เห็ดเผิงหวาน
เห็ดผึ่งหวานเออ
เห็ดเผิงหวานพี่น้อง ตอนกับคุณพี่น้องมุ่งหน้าไปเที่ยงพระพง การแกนทาง น้องพุทธวันอย่างทาง
ฮะ
มันลุยออกอะ
มันหักบ่
มันลุย
ตอนนี้ก็มาเบิ่งไพ่
มันมีสามขาเหรอ
ไพ่พญาพงเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นเพิ่นดอกนั้นเพิ่นมันบ่หุงเนาะดอกหยังก็
ขาเลยเด้
เออดอกอันนี้เพิ่นบ่หุงเด้อพี่น้องหยังเขาเอิ้นหยัง
เออ
เขาบ่ได้
ได้เดี๋ยวเทียไทยนี่
มา
ที่เขาแรกกันแล้วตรง
กินเห็ด
เฮ็ด อืมเอา สากรถอื่นนะ
คือบ่หุงล่ะ
เบิดนี่มันเบิดแบบ
เออ
เบิดไฟ
เปิดไฟเนาะ
เออ
พอทอนก็มาแก้ไขให้เด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อแต่อื่นสากรถอื่นนะ
อืม
อื่นที่ลงมาเบิ่งอีก มันเบิดคักแน่บ่บ่หงเลยบ่
โอเคพี่น้อง
บักใจเลย
ตอนนี้ก็ให้น้อง น้องพรไปการซอยพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเอาเอามาเอามาหับในผ่านพี่น้อง
นายพราน มานเลย
ตั๊กแตนเดือขวแล้วบ่เว้นเนี่ย
มือขวาพอทวันพี่น้องเอ้ย
บ่อยผม
เดี๋ยวพี่น้อง ดี ดูพี่น้องบางอย่าง เด็ดสุก เมื่อสมสิเก็บเอาพี่น้องเอ้ย น้องเห็นบ่ อืม อืม พี่น้อง มีไข่อืม พรคือตาดีเลยน้องเอ้ย น้องพรได้เอาได้เอา น้องพรเป็นเด็กนายพรานพี่น้องเอ้ย มือขวาพอเถาวัน ไปนำกันอำลำพี่น้อง ป้าได้หลายนี่ ก็น่ายังบ่ได้ หลายเท่าน้องพร แบบนี้แหละ พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง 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 สีนี่ก็มีเลยพี่น้องสีเขียวนางเลยพี่น้องตัว กลับมาเลยพี่น้องบัดนี้ ฐานเตาพงพี่น้อง มาแล่สิกันหนึ่งเด้อพี่น้องเลย
นี่ของหลวงพ่อเนี่ย
ของกันหน้าเลย
อ่ากันหน้ากัน เนี่ย เออหลายๆเต๋อกันหลายกันหลายเลยมาสอดเจอกันมาเลย
หลายเติบพี่น้องเลย
เนี่ย
ของกันหน้าของน้องพรของทวันเลยพี่น้อง
มา
มาหอเฮือนเลยพี่น้อง
หมาหยาเต็ม
เด็กๆก็นอนดึกเลย
สิบโมงเลยพี่น้องนะ
นอนได้น้อยเดียวนึง สู่พระทวันบ่ได้ปะ
สองคนกับบ่าว
ฮะ
กับน้องพร
สองคน
กันหน้าคนเดียว
นางน้อย
พอหน้าคนเดียวดี
เอา
นอนดึกนะพี่น้อง
มีแต่เมื่อขวดตอนเช้าพอขวดเลย
เออขัวเลยเฮ้ย
ถอด คลิปนี้ก็ ลาพี่แล้วน้องไปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกท่านทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชม
นั่งลงโอ้
การตั๊กแตน
หาวนอนแล้ว เลิกเลย
ขอลาไปก่อนนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ แจ้งเตือน
ช่องพอหน้า
ทำงานทางด้วย
เบิ่งบางหยาเต็มส่งบ้าด
ได้ขนาดนี้
เก็บออกก่อนเด้อ มีดขูดถากเลย
เด้อ
เอาลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกคน ที่เข้ามารับชมจ้า
บ๊ายบาย
เบิ่งดูพี่น้องหน่อยหลายปานใดนี่ เพิ่นเอาไปเถาวันได้หลายกว่าเพิ่น โอ้ยบ่ออก ไปก็พากันไปเด็กแล้วพี่น้องเอ้ย ไปตะเวนก็ สิได้หลายอยู่ดอก มีแต่ตะกะแตนมะเขือ บ่ได้หลายปานใดได้หน่อยเดียวหนึ่ง ตะกะแตนมะเขือ ว้ายกะนะเอ้ยได้หน่อยเดียวนะ ปิดปีกใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง ไว้ขัวหับเดี๋ยวหน้าไปตลาดมื้ออื่นซื้อจิโร่มาขัวตื่นใส่กัน
ก็ขี่ออกเว้ย
เอาออกแล้วใส่ตู้เย็นไว้มันสิตายเพราะยังมันตาย ห้ามน้ำแล้วไปได้ไหม
อืม
ย่างจนขาลากก็ลงไปหอดเทียมพญายพง
ที่ขี่รถมากันดีของมันนะ กันโอ้ไปที่คู่ขี่รถมากันดีวะ
คงบ่เอาหลุดไป
คิดว่าหาใกล้ๆมันสิมีมันบ่มีมันระยะมัน
หอดมืออื่นแล้วมันสิตายถิ่ม ปิดปีกไว้เลยพี่น้อง
ตัวใหญ่เนาะ
จนว่าขี่มันมีแต่ในหัวมันนี่แหละพี่น้อง นี่ว่าหัวมันเอาออกไม่นี่แล้วก็ยาเลย พอ มันกดมันบ่ค่อยมีหรอก มันจะมีกระเบิดเลย มีแต่กระตะกะแตนมะเขือส่วนมากเลย
อันนี้เพิ่นตักแตนมะเขือ
อือตะกะแตนมะเขืออะไรนี่
บ้านเขาเอิ้นอีน้ำนะ
หืม
ตักแตนอีน้ำ
ตะกะแตนปีกแดงบ่ได้เนาะ
สีแดงก็ได้ มันอยู่ในต้นเป้านะ
นี่เห็นไหม
มันมันอยู่ต้นนาคิว
อ่า ได้สำนีแหละพี่น้องใส่ขี้ออกเบิดละ มื้ออื่นเลยไปซื้อแมงกิโลมาขัวใส่ตืม ลาไปก่อนจ้าขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกานาตาอ้นเด้อบ๊ายบาย